น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายพลาธิป พิมพ์สุวรรณ พร้อมสมาชิกคลื่นซัดเป็ด ขอน้อมนำโครงการในพระราชดำริ โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน มาเผยแพร่ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หลังทศวรรษที่ 1960 ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาหลายด้าน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และด้านการศึกษา โดยเฉพาะการขาดแคลนครูและตำราภาษาไทย ด้วยเหตุนี้เอง ปีพุทธศักราช 2506 ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชปรารภกับศาสตราจารย์พลโท สันวิธานิเทศ หรือนายแอบ รักตประจิต เรื่องการจัดทำตำราภาษาไทย แต่ยังไม่ได้จัดตั้งคณะกรรมการอย่างเป็นทางการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2511 ได้จัดตั้งคณะกรรมการ โดยมีพระยาสรรวิธานิเทศเป็นประธาน 1 ปีต่อมา คณะกรรมการได้จัดทำสารานุกรมเล่มตัวอย่างขึ้น โดยมีคณะสโมสรไลออนแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดหาทุน สารานุกรมไทยเล่มที่ 1 จัดพิมพ์แล้วเสร็จเมื่อปี 2516 จำนวน 10,000 เล่ม โดยผู้เชี่ยวชาญจาก 7 สาขา อาทิ วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ คณิตศาสตร์ แพทยศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมาย โดยครึ่งหนึ่งถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนและห้องสมุดต่างๆ อีกครึ่งหนึ่งจำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไป เพื่อหาทุนมาจัดทำหนังสือเล่มต่อไป การนั้นเองก็ได้ก่อกำเนิดมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ตั้งแต่ปี 2512 เป็นต้นมา ปัจจุบันมีสารานุกรมกว่า 42 เล่ม ถูกพิมพ์ขึ้นเมื่อปี 2564 โดยประชาชนสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไป
คม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 42 จำนวน 9,335 เล่ม เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัด